มาครับวันนี้มาดูที่ดินแปลงสวยนะครับที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีกันครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ล้อมรอบไปด้วยฟาร์มโคนมนะครับแล้วก็ข้างหลังนี่เป็นวิวเขาใหญ่นะครับ แล้วก็อากาศดีอากาศบริสุทธิ์มากเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับเข้ามาจากถนนมิตรภาพเพียงแค่3 กิโลนะครับเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีรีสอร์ทมี7-Eleven นะครับมี Big C นะครับ เรามาดูที่ดินกันครับ นี่ครับแปลงนี้ครับ แปลงนี้นะครับ หน้ากว้างนะครับประมาณเกือบ200 เมตรนะครับแล้วก็ติดถนน3ด้านนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับ ล้อมรั้วหมดแล้วนะครับ ที่ดินตรงนี้จะสูงกว่าระดับ น้ำทะเลนะครับประมาณ240 เมตรนะครับ ด้านหลัง จะเห็นเป็นวิว เขาใหญ่นะครับ อากาศบริสุทธิ์ธรรมชาติมากเลยครับ แปลงนี้เนื้อที่4 ไร่กับ73 ตารางวานะครับ เหมาะที่จะทำ รีสอร์ทนะครับบ้านสวน นะครับ นี่ครับตอนนี้ผมอยู่ใน กลางที่ดินแปลงที่ดินนะครับ ครับอันนี้เป็นวิว ภูเขานะครับ เขาใหญ่นะครับ ติดถนน3ด้านถนนพร้อมน้ำไฟพร้อมนะครับ มีเพื่อนบ้าน อยู่หลายหลัง และก็มี ฟาร์มโคนมนะครับ แปลงนี้เข้ามาจาก ถนนเส้นที่เข้ามาจากฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะครับเข้ามาประมาณ3 กิโลนะครับเรียกว่าถนนนิคมพัฒนาสาย1นะครับ นี่นะครับมีตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ที่ดินเนี่ยนะครับหน้ากว้างจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นเลยประมาณ200 เมตรโดยประมาณนะครับ อากาศดีมากครับ ครับแล้วก็ จากถนนมิตรภาพเข้ามาตรงฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กเนี่ยประมาณ3 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ครับสนใจทักมาครับ สวัสดีครับ ข้างๆมีหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านหรูนะครับ นี่นะครับมีเพื่อนบ้านครับ